โอ้ยบักหลากินข้าวแห้ง กินดีๆนะลูกอย่าคาบซีดอะไรแม่เบิ่งเฮียเต็มอยู่ คาบซีดปั๊บซีดปั๊บเอ้าท่วงเลยหยุดแล้วปะเนี่ย เอ้า โอ้ยท่วงมาได้เลยเนาะ ท่วงปุ๊บหยุดปั๊บ อืมกินซิด ไปใส่ละลูกข่อยไปใส่ละเอา แม่ย่างน้ำกลนอยู่แลนหนีปั๊บเลยเนาะ อืม ย่างอ้อมบ้านวนไปบักละ เดินวนไปวนมาเดินวนไปวนมามึงกินข้าวเฮีย สะ สะไส้ อีหลาแวงใดหันอีหลาเอ้ยบอกกันเลยลูกเน่ามาละ อีหลาเป็นปดจอเดอมันก็เน่าอย่างนี้แหละก็ปล่อยมันเน่าไปก่อนเดี๋ยวค่อยซักเนาะ เดี๋ยวค่อยซัก ถุงเงินกับเปลี่ยนมาหายจักเทื่อพี่น้อง บ้านเบิ่งบ่ได้เลย เน่าทั้งบ้านเลย เอา ไอ้มาดักทางมาดักทาง <laughs> มาเอามาโอ้ยโอ้ยฝนเล็บฝนเล็บฝนเล็บมืดมืดมืด มาเร็วเอามาเร็ว เอามาเร็วเร็วเร็ว ไปไปเดินเล่นหน้าบ้านกัน ไปย่างไปลูกย่างย่างย่าง แล้วก็จะเดินอ้อมบ้านไปเรื่อยๆก็แวะกินข้าวก่อน อืมกินอีกเมื่อกี้เขาทวงเพิ่นก็ เศร้ากิน แล้วก็คาบซิดคาบซิดให้นางกระโดดเนาะลูกเอ้ยค่อยๆกิน อร่อยไหมล่ะอร่อยไหม อร่อยตั้งเลยครับ เสียงยำ <laughs> เสียงยำกลมๆฝุ่นซิดซิด ไหนพอทนกว่าเลยนี่ กินเยอะๆ อืม อร่อยไหม ได้หันมาบอกแม่ไทยนึกว่าเขาเราซื่อๆ เอาเอาเอาหันมาเห็นแม่เต้ากินเลยแบบนี้เอาไปใส่ละวันนี้ไปใส่ฮะ ไปใส่หก ฮะใครใครอยู่ในห้องพี่อ้วน พี่อ้วนเหรอมานอน นอนจิยิ้มแล้วนอนจิ ยิ้มแล้วนอนจิไหนนะโอ้กระดูกแม่ลัน <laughs> อ่ะอิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วก็เดินอ่ะเดินไปเดินมา ขั้นเขียวขั้นเขียวขั้นเขียว พื้นก็เย็นไปไปนอนบนที่นอนไป นอนที่นอนนะเออไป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 